โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะคะได้ส่งทีมมินิเมิร์สนะคะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่ค่ะเพื่อเป็นการดูแลผู้ป่วยทั้งด้านของสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจรวมไปถึงทีมแพทย์นิติเวชอีกหนึ่งทีมนะคะเพื่อช่วยชันสูตรผู้เสียชีวิต นายแพทย์พิพัฒน์คงทรัพย์รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีได้กล่าวแสดงความห่วงใยพร้อมให้กำลังใจกับพี่น้องคนไทยที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งช่วงเวลาหลังน้ำลดนะคะประชาชนยังต้องเผชิญกับความเสี่ยงกับโรคระบาดหลายโรคเช่นโรคฉี่หนูโรคติดต่อทางเดินอาหารโรคน้ำกัดเท้าและโรคไข้เลือดออกนอกจากนี้สภาพจิตใจที่จะต้องพบเจอกับความเครียดจากความสูญเสียที่เกิดขึ้น หลังสถานการณ์เริ่มคลี่คลายค่ะโรงพยาบาลพระปกเกล้าได้ส่งทีมมินิเมิร์สไปยังพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อร่วมประเมินอาการผู้ป่วยรักษาและส่งต่อนอกจากนี้ก็ยังมีทีมแพทย์ด้านสุขภาพจิตและทีมแพทย์นิติเวชอีกหนึ่งทีมเพื่อช่วยชันสูตรผู้เสียชีวิตโดยจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนบุคลากรทางการแพทย์ในเขตสุขภาพที่ 6 เช่นชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดลงพื้นที่ในการช่วยเหลือฟื้นฟูอย่างต่อเนื่อง
ทีมที่จะส่งลงไปก็เป็นเจ้าที่เป็นแพทย์นะเวชศาสตร์ฉุกเฉินนะฮะแล้วก็เจ้าที่เวชกิจนะฮะที่ลงไปดูพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาในภาวะฉุกเฉินนะฮะรวมทั้งจะดูแลทั้งเรื่องจิตใจเป็นกำลังใจให้แก่ ผู้ประสบภัยทั้งหลายด้วยนะฮะก็ในทีมตรงนี้เราก็ส่งทีมไปเป็นระยะระยะก็จะแบ่ง เจ้าที่ออกไปนะฮะ จังหวัดต่างๆจะส่งทีมออกไปนะฮะวนกันไปในเขต6นี่ก็จะส่งทีมมาจังหวัดละ 1-2 ทีมนะฮะก็เวียนจันทบุรีระยองตราดนะชลบุรีปราจีนบุรีสระแก้วนี่จะส่งทีมลงไปช่วยนะ